แม้แต่หลวงพ่อเองเวลาปฏิบัติทำใหม่ๆใหม่ๆม,ม,มันก็มืดหมือแต่มันนึกไม่ออกแต่คุณยาท่านสอนว่าให้ค่อยๆนึกปกติเป็นคนใจร้อนทำอะไรมันอยากจะให้ได้ทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นก็นั่งไปกระปวดหัวไปเนะี่ย <c oughs> แล้วก็พยายามที่จะเค้นภาพให้มันเกิดขึ้น เมื่อมันไม่เกิดก็โมโหนั่งแบบโมโหโทโสนั่งไปกลุ้มไปเรื่อยๆปวดหัวพอต่อมาก็เลยเบื่อนั่งไม่ได้ผลพอเบื่อก็บ่นบ่นให้คุณยายท่านทราบนั่งไม่เห็นเห็นอะไรเลยบุญคงน้อยมากผมไม่เห็นเนี่ยพอบ่นก็เห็นท่านนั่งยิ้มยิ้มเห็นนั่นว่าอะไร เห็ุ่ยายท่านยิ้มยิ้มกับหลวงพ่อนะเจะไม่เห็นท่านเบื่อนะท่านก็ฟังหลวงพ่อบน่นลำพึงลำพันไปน้อยเนื้อตามใจพอท่านเห็นหลวงพ่อลำพึงลำพันจนกระทั่งหมดอารมณ์ลำพึงแล้วนะท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วท่านก็บอกว่าคุณต้องทำใจเย็นเย็นถ้าใจเย็นเดี๋ยวจะเห็นภาพ เพราะการเห็นภายในนั่นนะ่ะมันแตกต่างจากภายนอกภาพมันจะค่อยๆเกิดค่อยๆเห็นค่อยๆเป็นคุณนั่องใจเย็นๆทำให้อารมณ์ดีสิอารมณ์สบายนั่งธรรมะละมาหะแสวงหาอารมณ์ดีอารมณ์สบายไม่ใช่มานั่งแบบโมโหโทโสฉุนเฉียวเจ้าอารมณ์อะไรอย่างนั้นมันผิดวิธีในสุดก็นั่งกันไปอย่างนั้นเชื่อท่านมังไม่เชื่อม่งแต่ก็เคารพท่านอ่ะนะ ก็นั่งกันไปจนกระทั่งทําด้วยวิธีการที่เราทําและมันไม่ได้ผลก็เลยวันนั้นนั่งเฉยเฉยไม่เอาอะไรทั้งสิ้นดวงก็ไม่เอาองค์พระก็ไม่เอาเพราะไปเคลนภาพแล้วมันไม่เกิดนั่งเฉยเฉยตอนแรกกับภาวนาสัมมาระหังไปเรื่อยๆต่หลังก็ขี้เกียจภาวนาก็นั่งเฉยเฉตอนแรกมันก็ฟุ้งมากแล้วก็ฟุ้งน้อยอยู่ยูไปมัน อยู่เฉยๆไม่ต้องทําอะไรเลยมันไม่ฟุง้งใจมันนิ่งเฉยมันนิ่ง,งมันไปเองอะนิ่งตอนนี้ตัวโล่งเลยขนลุกสู้เลยตัวโล่งตัวโปร่งเบาสบายก็ททำเฉยๆงั้นเพราะไม่รู้อะไรมันจะเกิดขึ้นก็เฉยๆทาเป็นไม่สนใจมันเพราะทำเป็นไม่สนใจมันแปลกที่เดียวของภายในเนี่ยถ้าทําเป็นสนใจแล้วมันไม่เกิด พอทําเป็นไม่สนใจคราวนี้มันเกิดเลยเนะี่ยโล่งโปร่งเบาสบายแสงสว่างเกิดแล้วตอนนี้ดีใจเนื้อเต้นแต่เดียวเห็นแสงสว่างแล้วโอ้แสงสว่างอะไรมันเกิดภายในได้มันไม่ใช่ภายในท้องมันภายในที่โลง่งๆมองว่างเกิดสว่างแล้วมันก็สว่างเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็ไม่รู้จะทำํำยังไงก็ทํำเฉยๆไปเรื่อยๆ มันก็วูบเข้าไปเห็นดวงธรรมเลยแล้วก็เห็นองค์พระตอนนี้มีความสุขจังเลยสุขจังเลยถึงตอนนี้นะจ๊ะสุขจังเลยหลวงพ่ออยากให้ลูกๆทั้งหลายทั้งภายในและต่างประเทศสุขจังเลยเพราะฉะนั้นทำอย่างนี้นะจ๊ะ